ก็ว่าทำไมเสียงซ้อนต้องเปิด stream ตองไว้อยู่นี่หว่า
เออ
<laughs>
ว่าเสียงปืนใหญ่จากไหนวะกูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
โอ้ยโอ้โหรถมาตรงนี้เลยเราไม่กันก็ได้
มึงนี่มันกวนส้นตีนจริงๆนะ
ใจเย็นใจเย็น
ขึ้นขึ้น
นี่มันสงครามต้องใจเย็นอ้ว
ขึ้นขึ้น
โอ้ยขามันไม่เย็นแล้ว
อ่ะใครวะอยู่
<laughs>
เน็ตกูโลเน็ตกู reload เหรอ
โอ้เย็นอะไร เย็นแล้ว ยิงให้หมด โอ้ย
ก็เป็นอะไรตายวะ
โดนคนข้างๆซ้ายข้างหลังมึงยิง มันตายยังไม่รู้
ไม่รู้วะกูก็ไม่เห็น
sniper
เอามันตายละ
โอ้ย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 ก๊อตก๊อตก๊อต
ฮะ
เอื้อ
โอ้
สวัสดีกอจิ
โอ้ยอย่างนี้คือ
ตายโดนสไนยิงตาย
ค่ะ อย่ามาช่วยเลยตรงนี้แม้นเดี๋ยวศพที่สาม
ก๊อตอ้า
<laughs>
ไอ้
มันมันอ้อมมาข้างหลังเราได้ไงวะ
อ้าวเรายิงจรวดพลาด
ข้างๆไงข้างๆโอ้ยโอ้ยโดนปูพรมโดนปูพรมโอ้ โอ้ ไม่ตายสักทีวะ
เอาเฮ้ยศัตรูอ๋อไม่นี่เพื่อน
เอา เอามีคนนอนอยู่ตรงนี้
สวัสดีกอจิ
บอสบนหัวบอสบนหัว
ไม่เป็นอะไรเขาไม่เห็นเราหรอก
โอ้ย
เห็นไหมเขาไม่เห็นเราจริงเลย <laughs> เขายังโดนยิงเลย
เรา แต่เราตายไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วโอ้ยโอ้ย
โอเค
โอ้ย
<laughs> นั่นคืออะไร รถอยู่ไหนเราจะไปกำจัดรถ อีกแล้วเรายิงพลาดอีกแล้วทำไมเรายิงรถเออไม่แม่นเลย
โอ้ยก๊อตมึงไปยิงใครมาสิบเอ็ดคน
อะไรนะ ไม่รู้
ก๊อตยิงตั้งสิบเอ็ดคนเลยนะ
ต้องบิน ก็ยิงคนวนๆได้แหละ ก็สกอร์ย่ำแย่มากเลย โอ้สไน ยิงได้ยังไง
รถอยู่ไหนผมมาจะกำจัดรถ
โอ้ยเหี้ย
สวยงาม
โอ้ย กด report ได้ไหม
เรากำลังจะชนะ
เอา อ๋อ เราหาอีกคนนึงก็โดนอีกคน สวัสดีช่วยเราได้ไหมมีหมอไหมตรงนี้ thank you กอจิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมออ๋อ
โอเค <laughs> มีใครเป็นหมอไหม <laughs> ขอเป็นหมอนั่นไงหมอตายแล้ว โอเค
ตายก็ได้วะ
แต่อันนี้ defense มีกี่มีเออชีวิตอมตะ เหมือนในไอหนังโอกาสโอกาสใช่ไหม
อ่ะฮะ
เพราะมันคนอยู่บนหลังคานี่
โอ้ย sniper Help me please Help me please โอเค ใครมันกินอะไรเยอะแยะ
เออ โอ้ my god ปืนกลทำไมมันยิง
ข้างล่างข้างล่างมันบุกมาแล้วเพื่อน
โอ้ย
ยากจังเนี่ย เออ
นอนตรงนี้เลยแล้วกันอ่ะ
กูดับกูดับ
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ย จำลองสงครามได้อย่างสมจริง
เออ โดนโดนอ๋อทางขวาโดนยิง หมอ ขอบคุณครับ
บนข้างบนข้างบน
ผมอยากหนีสงครามครับกัปตัน ผมอยากหนีสงครามแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย มีคนข้างหลังเรา อ้า
โอ้ยมีฮอด้วย อ๋อไม่โดนผม อุ้ย
ขึ้นมาแล้วเพื่อนมันขึ้นจากหลุมมาแล้ว เพื่อนมันขึ้นจากหลุมมาแล้วเพื่อน
โอ้
นั่งนั่งนั่งข้างหลังกำลังโดน
หมอหมอ หมอหมอวิ่งหนีไปไหน
ไปเคลียร์ข้างหลังอยู่
หมอตายห่า มันมาแล้วมันมาจากหลุมแล้วมาจากหลุมแล้ว
หลุมไหน
เข้าอุโมงค์เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย
อุ้ยเต็มเลย
ใครใครใคร
ยิงยัดเข้าไป
โอ้โห อ้าวเราโดนใครยิงอ่ะอ๋อเขาตายไปแล้ว
โอ้โหพอง
ยึดยึดยึดเกินยึดเกินยึดคืนยึดคืน
ขอบคุณครับหมอ ขอบคุณครับหมอ
เหี้ยแม่งล่อ missile อัดท่อเลยสัส
โอ้ยโอ้โหเราโดนระเบิดอ๋อโดนรถยศรถชนโอ้ my god
ใครเนี่ยชื่อวรรณโลกโอ้โหชื่อชื่อมึงนี่นะ
<laughs> เขาเป็น
น่าชุบเลย
เขาเป็นฝ่ายรถพวกเราปาร์ตี้พวกเราด้วยนะ
โอ้ย ลูกสอง มีคนใช้ลูกสองครับกัปตัน
โกงเหรอ
โอ้ง
เออ
กูนอนอยู่นี่วัณโรค
<laughs> อย่าไปเรียกชื่อเขาสิ
เรียกชื่อมาจากนั้น โอ้ยโดนโดนเผา
เดี๋ยวก่อนดีไว้ก่อนโดนเผาเราเกิดใหม่ดีกว่า เราเกิดใหม่ละอ้าวหมออ้าวขอโทษครับหมอ <laughs> หมอวิ่งเข้ามาช่วยเราพอดีเราเกิดใหม่ละ อืมช่วยยิงช่วยยิง หน่วยกำจัดรถครับผม
ยิงอะไรบ้างวะเนี่ย
อ๋อมากำจัด sniper รำคาญ อืม
น่าจะจบในวี
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
เออออกเกิดมากูก็ตายเลย
โอ้ โอ้ย
อ๋อใช่ตัวละครเรามันมีโล่นี่เป็นพลังเราลืมใช้เลย
บอก
ไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
เมอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสวยงามเราลืมไปว่าเราทำอย่างนี้ได้
สวยบอสสวย บอสนำไปเลยบอส
<laughs> ป้า เราลืมไปว่าเรามีโล่
บอสนำไปเลยบอส บอส
เอาแย่แล้ว ศัตรูเต็มเลยซ้ายขวาโล่เรามันกันไม่ได้สามร้อยหกสิบ
ไอ <laughs> สามร้อยสิบก็โกงเกินไปแล้ว
บอส บอสทำไมกูตายทำไมมึงไม่ตายบอส
อ้าวทำไมเรารอดแล้วเพื่อนตายหมดเลยข้างหลัง What
โอ๊ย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 
โอ้ย เรายังรอดอยู่นะเนี่ย What ศัตรูอยู่ไหนโอ้ตายสักที
บัวครับพี่เขาครับพี่
วิ่ง
แป๊บนึง
วิ่งวนตรงนี้
เออเออ
หลายรอบแล้ว
จะรอดตัวเนี่ย
รอดรอดรอด
โอ้โห ใครยิงปืนใหญ่มา
โอ้ย
เออบอสโดนเยอะ
อ้าว แป๊บนึงนะ
ระเบิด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 
โอ้ my god <laughs>
แปดสิบตัวแปดสิบตัว
โอ้ยตรงนี้เรารู้สึกโอ้ยไม่พวกเรากำลังโดนนี่พวกเราโดนอยู่
เฮ้ยเราโดนยึดเราโดนยึด
ต้องกลับขึ้นไป
ได้ทำได้เราทำได้เราทำได้เราทำได้
วันละโลกวันละโลกลุก
<laughs>
ลุกวันละโลก
มึงอย่าเรียกชื่อเขา
อย่าเรียกชื่อเพื่อนได้ไหม
มึงต้องเกิดตอนนี้มึงต้องเกิด
ได้ได้โปรด
จังหวะนี้มึงต้องเกิด
อย่าเรียกชื่อ
อืม
ยึดคืนยึดคืน
มานี่โอ้ ในในนั้นเต็มเลยอยากเข้าไปนะ
ไอ ไหนไหน
ฮะที่ที่ก๊อตอยู่ไหมแก
โอ้โห ช่วยด้วยบอสข้างหลังมา
ฮะ อ่าแย่ละ เราไม่ได้อยู่ตรงนู้น
เอ้า มีใครอยู่หมอ
ไอ้มันจบที่รุ่นแล้ว
ไอหมอ
ใครยิงพวกเราอ่ะรถเหรอ โอ้ย
ใช่รถไอ้บาลาด
อ๋อ artillery ระเบิดแล้วก็หารถอยู่ตั้งนาน
รถอยู่ทางนี้
อ๋อสสกอร์มันถึง artillery แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้างล่างเยอะมากข้างล่างเยอะมากข้างล่างเยอะมาก
โอ้ย ระเบิดโอ้ยแย่แล้ว โอ้ เต็มเลยทั้งล่าง
เรายังรอดได้ยังไง เอาอีกเอาอีก
ไปไปตองระวังหลังโอ้
มันมีอะไรใส่เข้าไป
เออกูโดนหักคอแล้ว
เรากำลังจะโดนยึด เราจะโดนยึด
กูโดนหักคอแล้วเออ่
ไม
อย่าอย่านะ เบรก
อย่าไม่เตะกูได้ไซ
โอ้มีทั้งฮอมีทั้งรถ
ไม
อืม่
วันนรกลุกขึ้นมาเอะ
โอ้
ชัยชนะอยู่แล้วชัยชนะอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยวันนรก
<laughs>
ตอนแรกมันไม่ได้อยู่ตี้เราดิมันมาจากไหนวะ
อีกคนนึงเขาออกไปแล้วไงอีกคนคนแรกที่อยู่ตีพวกเรา
เอาดีละกันยากเลย
โอ้โห ก๊อตเราจะคืนชีพก๊อตได้ไหมเนี่ยอ๋อวันนรก
แล้วเราชุบอยู่
วันนรกช่วยก๊อตแล้ว
มาชุบเลยตรงนี้ละ
ว้าย
โอ้ย
แผนที่ใหม่เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นจุดดีไม่ดีด้วยนะ
มันจะโอ้ มันจะถล่มตึกมันถล่มตึกกู
โอ้ โอ้ยตรงนี้มันโดนโอ้ยอย่าละหนีก่อนละ อุ้ย เพื่อนโดนจรวด เอาเฮ้ย รถศัตรู
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยเราโดนใครยิงไง เอามันมีคนรอดจากรถเหรอ What
โอ้ บาลาดโอ้
โอ้ย ไม่นะ ขอยิงอีกหนึ่งนัด
โอ้ โอ้ย เกิดตรงไหนเนี่ย
เออ
อ๋อเกิดในไซต์
เพราะเขาอยู่บีเต็มเลยเนี่ย
บ้ายแตกไปแล้ว
อ้าว อะไรวะ
ไอ้จุดนี้ได้อยู่จุดนี้ได้อยู่ จุดนี้จุด
เดี๋ยวนี้มันกันยังไงช่วยสอนด้วย
ดีอยู่ กันทุกทางที่มันมาจากฝั่งเมื่อกี้นี้
แล้วทำไมมันดูเหมือนมันมาทับทางได้ศัตรูโอ้ย
ใช่ถูกต้องด่านนี้มันด่านไหนอะไรวะ
เราโดนอะไรอ่ะ
เป็นโว
อะไรอะ
มีเพลงอะไรไม่รู้
อะไรอะ
เขาบอกว่าอาวุธเอ่ออากาศอะไรสักอย่างอาวุธสภาพอากาศ
ใครมาใช้อานุภาพเคมี
โอ้ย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 
โอ้ยมืดมืดมืด
ฝนตก
ฝนตก ฝนตกหรือหน้ากูมืดวะ
Reload ตั้ง bipod ก่อน อุ้ย
โอ้
พอเขารู้แล้วว่าเราอยู่นี่หนีก่อนละ
sniper
Thank you หมอ ผมไปยิงรถถังอ๋อไม่นั่นมันเรืออ้าวแล้วเรือผมรับตองรับจรวดเราแทนทำไม เรายิงยิงจรวดใส่เรือศัตรูแล้วตองรับจรวดแทนเฉยเลย
เออกูก็ว่าอยู่
<laughs> ฮามากเลย
นั่นไง เรือเราจมลงแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
โอ้ยโอ้ยใครยิงกูวะ
โอ้
โหฟิลแม่งมาวะ ฝนตกฝนตกอีก
จริงๆแผนที่นี้มันมากเลยนะเรารู้สึกเหมือน Battlefield ไม่ใช่ดิเรารู้สึก Medal of Honor โอ้เฮ้ย ถังโอ้ no
สวัสดีครับพี่ฟิล์ม
สวัสดีครับ
อ่ากระสุนหมดแล้วอย่าละ
สนใจ Delta Force กับพี่เขาไหมคะ เราดูอยู่
Delta Force
ตอนนี้ ตอนนี้ว่างหนึ่งตำแหน่งโอ้
Yeah เอาเลยพี่ฟิล์มจัดไป
แต่เนี่ย ในศัตรูมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยมีฟ้าผ่า
เรียง
พี่ซื้อเกมนี่มาเล่นกัน
แล้วเกมอะไรวะ
หืม
อะไรนะพีกเหรอ
พีคเกมปีนเขาอะ
อ๋อ
ไปดิไปไปเท่าไหร่
ไอเกมน่ารักน่ารัก
ตอนนี้มันลดราคาอยู่เก้าสิบแปดบาท
กด
โอ้ดีเลยดีเลยใครซื้อให้
กดเลยปะ
ฮะ
บอสสนใจหรือเปล่า
ใครซื้อให้
เออ
หมายถึงใครจะซื้อให้เรา
ใครซื้อให้ ใครซื้อให้บอสโฟส
อ่ะ
ไป
บอสบอสซื้อเลย
อะ อะไรนะ
<laughs>
โอ้ กูดับกูดับกูกูดับ
หูดับกันหูดับหมดเลยเหรอ โอ้โน
ไม่ใช่กูโดนระเบิดหูกูดับ
หมอไปช่วยก่อนละ
โอ้แสดงว่า เปิดสุดเลยเหรอคะ
โอ้
มันมันโดนระเบิดแล้วมันจะเหมือนแบบโดนระเบิดจริงๆอะหูจะดับ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่มันจะวิ่งมันจะทำเอฟเฟกต์อะ
จะวิ่งวิ่งคือ
เกมปีนเข่าเลยสนุกเลยวะ
ก็เพลินดิ
โอ้ เปิดแค่ใกล้ๆดิ
มันจริงดี
มันฮาไม่ใช่หรอก
ขน
อ๋อไอ้ที่มันเป็นสี่คนปะหรือยังไงใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ตัวตัวน่ารักน่ารัก
หลายคนนะไม่ใช่แค่สี่คน
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้เป็นร้านเลย ตรงนี้เป็นร้านเลย
เจ็ดคนอะ
ตรงไหนวะเป็นร้านอะ
โตตายไปแล้ว
กูวิ่งกูไม่เจอใครตอนนั้น
อ่าศัตรูหายไปไหนหมดอ่ะ
ไปยิงกันตรงไหนวะ
โอ๊ยแต่เราโดนยิงได้ไงอ่ะ
เจอเนี่ยกูวิ่งไปไหนกูก็เจอ
อ๋อ sniper อยู่นู่น
แล้วให้อยู่ในบ้านตัวเองแท้
กูเจอแล้ว กูเจอแล้วแล้วกูตายแล้ว
ๆ <laughs> มันอ้อมหลังได้นะ แล้วทำไมตองไปตายอยู่ตรงนั้นนะ
เจอแล้ว รู้เรื่อง
วิ่งไปไกลเกินเลย
ไกลจังอะ
อ้าวเราเราเจอศัตรูแล้ว
แต่กูวางเกิดไปแล้ว
มันอยู่ในตึก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด
เออนั่นแหละบอส
แล้วโค้ดดูยังไงอ่ะ
ศัตรูอยู่ในตึกโอ้
ตอนแรกดูหลังๆไม่ดูแล้ว บอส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 
อุ้ย แป๊บนึง
บอสบอส
หลังๆดู
แป๊บนึงเรารับให้อยู่เรารับกระสุนให้อยู่โอ้
ดูอยู่ดู
เราขอโทษ
เออนี่นะโอเคแล้วก็บ้างแค่นั้นแหละมีแค่นั้นแหละ
เพราะเรา
บอสหลงว่ะบอส
เพราะเราไปทักถูกว่าเดี๋ยวดอน
มีอะไรนะ
บอสหลงวะ
เราก็วิ่งตามตองเหมือนกันนะเนี่ยไอ้มีคนหนึ่งวิ่งตามพวกเราอยู่ด้วยตองพวกเราวิ่งไปไหนเขา
ที่นี่ที่ไหนวะบอส บอสหลงไป
ไปไหนกัน
พี่พิมสนใจมาเป็นแม่บ้าน
บอสหลงวะบอส
อ๋อเหรอไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนู้นนี่ไปอยู่ตรงนู้นนะขึ้นมา
ไม่ตองซ้ายซ้ายตองกลับมามันต้องอีกฝั่งหนึ่งนี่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 เรารู้ละทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
เอ้า ไหน กูเหนื่อยว่ะบอส
นี่นี่นี่แล้วก็ขวาใช่ปะ นี่ไงทางเดินขึ้น
อ๋อทางนี้ทางนี้เออทางเข้าทางเข้าไป
โอเคโอ้ยศัตรู
ไหนวะ
นี่ข้างหน้า
ศัตรูพี่ศัตรูนี่
ประตู
โอ้ยพวกเราเดิน
ระเบิด
ใช่เหรอนี่
อ้อมมากเลยนะเนี่ยอันนี้มันก็แค่อยู่ข้างหน้าฐาน
บอสไปไหนบอส
เราเราวิ่งกลับ
เฮ้ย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 ข้างบน
มันขึ้นกลับไปข้างบนยังไง
อ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนบอสทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
วิ่งไปไหนกันสองคนนั้นนะเฮ้ย
<laughs> ลงทางนะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอแล้วบอสกูเจอแล้ว
เอาเฮ้ยโอเคมาถึงแล้วโอ้
มายิงกันตรงนี้
หลงทางกันนานมากเมื่อกี้โอ้
โทษทีโทษทีโทษที
วิ่งไปไหนกัน
ทีมกูขาดพวกกูไปเนี่ย หมดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย นี่นี่บอสมาตึมเลย
เออ ไอตัวระเบิดมันโยนระเบิดใส่เราเออ
อืมใช่ นี่
โอ้ยฟ้าผ่าอุ้ยอุ้ยถอถอ
มีพอด้วยเหรอ
อุ้ย
ถอ
ท้อหรือท้อพี่
ทางซ้ายทางซ้ายตองทางซ้าย
ทั้งถอทั้งท้อเลย
ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายหรือขวานะ
ซ้ายตองอ่ะมีคนเต็มตอนเนี้ยตรงเนี้ยหลังตองเนี่ย
เออตายแล้วไม่ทันแล้ว
นั่นไง
ไอ้ที่ปีนตรงนี้อยู่ไหนวะไหนหรอวะ
โอ้ยก๊อตก๊อตโดนยิงก๊อต
ประตูทางขวา
วันโลกประตูข้างหลังมึง Thank you teacher
เอาเฮ้ยมันมีคนตกลงมา
โอ้ย
เดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
โอ้ขอลูกชุบของครับ
โอ้จรวด
ทำไม่ได้
ของใคร
ขึ้นมาแล้ว
เหลือแค่สี่คนเองศัตรู
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
สวยงาม
Take it easy อ่ะ you know
<laughs>
เราเรารู้สึกเราไม่ค่อยสำคัญในศึกนี้เพราะเราหลงทางประมาณห้านาทีเพื่อนก็ยังชนะได้
ถ้าไม่ได้กูนะบอสกลับมาสนามรบไม่ได้หรอก
<laughs> หลงทาง
<laughs>
วิ่งไปไหนกันกูเห็นในแมปวิ่งออกนู่น
ไอ้เหี้ย คน ตัวนำเลย <laughs>
ออกข้างทางไหน
แล้วมีใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้วิ่งตามพวกกู
เขาก็คงหลงอะแล้วหวังว่าพวกเราจะรู้ทาง
เออบีม